นี่คือรายการที่จะทำให้ SME ไทยเติบโต
จะมีสักกี่คนที่จะได้รับคำแนะนำดีๆ จากคนเก่งๆ
ผมว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีทางลัด แต่การที่เราได้ออกรายการเนี่ยได้รับคำแนะนำดีๆ ถือว่าเป็นการช่วยย่นระยะทางให้ธุรกิจของเราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ค้าปลีกกับค้าส่งวิธีคิดไม่เหมือนกัน กลยุทธ์ไม่เหมือนกัน และอย่าลืมออนไลน์ Facebook มีไหมเวลาลูกค้ามาถ่ายรูปกับเขาไหมอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ซึ่งไอเดียนะครับจากคณะกรรมการนะครับทำให้ยอดขายของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณรายการ SME ที่ทำให้ธุรกิจของเราได้เดินมาไกลถึงขนาดนี้
ขอบคุณครับ
ธุรกิจที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครพร้อมส่งคลิปได้ที่ www.smeteetakthefinal.com ถึงวันที่ 31 มกราคม 2559